HYUNDAI STARIA นะครับ 2.2 Premium with Sunroof นะครับ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเป็นระบบ LED นะครับ มีไฟที่บันไดข้างพร้อม สวยๆ อย่างนี้เลย ประตูนะครับเป็นประตูสไลด์ออโต้นะครับ ภายในเป็นเบาะ VIP ปรับไฟฟ้านะครับ ปรับร้อนเย็นได้ หลังคาเป็นหลังคาซันรูฟนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปที่สุดนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับเซลเต้ที่ 11 12 ออโต้กับรายการรถโคตรสวยอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามีของ rare item มาใหม่สดสดซิงซิงเลยนะครับ เพิ่งลงสื่อวันนี้ครั้งแรกกับเจ้า HYUNDAI STARIA นะครับ 2.2 Premium with Sunroof นะครับ เป็นเครื่อง 2.2 ดีเซลเทอร์โบนะครับผม รถสวยเจ้าของคนเดียวเลขไมล์เพียงแค่ 40,000 กิโลนิดๆ เรามาชมกันว่ารถตัวจริงสวยแค่ไหนดีกว่านะครับ เรามาเริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะครับ ด้านหน้าเป็นไฟระบบ LED นะครับผม พร้อมด้วยกระจังหน้าเป็นลาย diamond cut สวยๆ อย่างนี้เลยนะครับ มีกล้องมอง 360 องศาพร้อมคันนี้ ไปด้านข้างกันต่อ ล้อแม็กลาย diamond cut เช่นกันนะครับ ขอบ 18 นิ้ว เป็นล้อลายพิเศษเฉพาะตัวพรีเมียมเท่านั้นนะครับผม ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเป็นระบบ LED นะครับ มีไฟที่บันไดข้างพร้อม สวยๆ อย่างนี้เลย ตามมากันต่อที่ด้านหลังนะครับผมที่ด้านหลังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังทั้งหมด 4 จุดนะครับ แบต Staria สวยๆ ไฟท้ายเป็นระบบ LED งามๆ อย่างนี้เป็นลายตาราง cubic ลูกบาศก์อย่างนี้เลยนะครับ สวยมากๆ คันนี้รถเป็นตัวท็อปนะครับผม เรามาชมด้านท้ายกันหน่อย ฝาท้ายนะครับ เป็นระบบไฟฟ้าเนี่ยเปิดมีกันหนีบพร้อมรุ่นนี้ รถนะครับน็อตเดิมท้ายเดิมเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบนะครับ ไม่เคยถอดไม่เคยโดนทำสี ไม่เคยชนหนักเลยนะครับผม สวยๆอย่างนี้เลย เดี๋ยวเรา ปิดด้านท้ายให้ดู ฝาท้ายเป็นระบบไฟฟ้านะครับ ปิดได้ด้วยแค่ทัชเพียงปลายนิ้วเท่านั้น เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันต่อด้านในนะครับพอเปิดประตูนะครับ ประตูจะ บันไดจะเลื่อนออกมาทันทีนะครับ เป็นระบบออโต้ คอนโซลข้างสวยๆ เดิมๆนะครับ กระจกไฟฟ้า กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าเช่นกันนะครับ เบาะที่นั่งคนขับปรับไฟฟ้านะครับ ผมเป็นเบาะหนังนะครับ พร้อมด้วยแอร์แบ็ก พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ พร้อมด้วยระบบ cruise control มี paddle shift หน้าจอเรือนไมล์เป็นระบบจอดิจิตอล TFT นะครับ สวยๆ อย่างนี้เลย เลขไมล์เพียงแค่ 40,000 กิโลเมตร 43,000 กิโลเมตรเท่านั้น หน้าจอกลางนะครับ รองรับระบบมัลติมีเดียครบ มีบลูทูธ มี navi มีระบบ Android Auto และก็ Apple CarPlay พร้อม เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ เกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ เรามาชมด้านหลังกันต่อในส่วนของตอนผู้โดยสารนะครับผม ประตูนะครับเป็นประตูสไลด์ออโต้นะครับผมเป็นไฟฟ้า ภายในเป็นเบาะ VIP ปรับไฟฟ้านะครับ ปรับร้อนเย็นได้ตัวนี้ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีนวดด้วยเนาะมีนวดด้วยเป็นเบาะนวดด้วยนะครับ พร้อมด้วยพอร์ต USB ครบทุกตำแหน่งที่นั่งเลย เบาะเป็นเบาะหนังลาย diamond cut นะครับ ทำมาสวยๆเลยคันนี้ หลังคาเป็นหลังคาซันรูฟนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปที่สุดนะครับ เป็นหลังคาซันรูฟทั้งตอนผู้โดยสารและตอนคนขับเลยนะครับ สวยมากๆ สวยมากๆคันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาเก็บบันไดกันยังไง พอเราปิดประตูปุ๊บ ประตูก็จะสไลด์ปิดไฟฟ้านะครับ บันไดก็จะทำการเก็บตัวเองด้วยระบบออโต้เลย รอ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 กันไปเลยนะครับ อยากรู้ราคากันยังอยากรู้ราคากันยัง รถสวยมือเดียวเจ้าของคนเดียวป้ายแดงนะครับ เจ้า HYUNDAI STARIA Premium with Sunroof เครื่องยนต์ 2.2 ดีเซลเทอร์โบคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 43,000 กิโลเมตรนะครับ เราเปิดราคาที่ 1,698,000 บาทเท่านั้น ประหยัดจากป้ายแดงไปเกือบล้าน ผมบอกอย่างนี้ดีกว่า ประหยัดจากป้ายแดงไปเกือบล้านย้ำอีกทีนะครับผม หากท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่ 0952463552 เป็นเบอร์เซลเต้โดยตรงนะครับ เบอร์นี้ add ไลน์ขึ้นนะครับ หรือจะโทรตรงหาเซลเต้ได้เลย เซลเต้ยินดีดูแลให้ไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์หรือว่าของแถมสิทธิประโยชน์ต่างๆ เดี๋ยวเซลเต้จะดูแลให้นะครับผม เครดิตดี ฟรีดาวน์ได้ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 เท่านั้น ย้ำกันอีกทีนะครับ HYUNDAI STARIA 2.2 Premium with Sunroof คันนี้ราคาเพียงแค่ 1,698,000 บาท สนใจติดต่อได้เลยนะครับที่เซลเต้ 0952463552 นะครับ วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ